สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้พ้อกับพี่นี้อีกแล้วนะคะ ช่วงบ่ายของวันที่ สิบสอง พฤษภาแล้วนะคะมื้อนี้นะคะกะเอาสูตรห้องแดงลอตโต้ลอตโต้ลอตโต้นะคะ แดงลอตโต้นะคะ มาฝากทุกๆคนนะคะ วิ่งบนอย่างเดียวนะคะ เน้นๆเลยวิ่งบนอย่างเดียวนะคะ แบ่งปันฟรีนะคะ ฝากช่องนาคาพารวยสูตรหวยฟรีนะคะพี่นี้นะคะ พี่นี้ค่ะพี่นี้นะคะ อ้าวนะคะ มื้อนี้นะคะ ก็เอามาให้ทุกคนนะคะ ทุกคนเรียกร้องจังเลยว่าพี่นีเบียงคือบ่สูตรห้องแดงลงให้แน่ว่าซั่นว่าได้ค่ะ เดี๋ยวจัดให้นะคะ พี่นีสิจัดให้นะคะอ่าทุกคนเบิงนะคะ เบิงเลขของห้องอันนี้เป็นสามสิบเก้าห้องแดงลอตโต้นะคะมามันจะเดินได้จักรอบนะคะ สูตรนี้พี่นี้สอนอยู่ในห้องเรียนอยู่นะคะ แต่ว่าวิธีแยกร่างแปลงร่างมันนะคะ ก็ต้องไปเรียนศึกษาเองนะคะ เนาะผู้ใดอยากเรียนกับพี่นี้นะคะ ทัก ไอ ดี แอนมนตานะคะ หรือทักพี่นี้ได้นะคะ ถ้าใครอยากเรียนสูตรนะคะ ค่าครูอยู่ที่ร้อยห้าอ่าร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเท่านั้นนะคะ ก็ฝากทุกๆคนนะคะ ถ้าใครอยากเข้าห้องด้วยนะคะ เข้าห้องนะคะ มีห้องแดงลอตโต้ มีห้องหวยนะคะ ห้องฟ้านะคะ มีห้องวี วีกับห้องม่วงนะคะ แล้วก็เว็บรวยนะคะ เว็บสีทองนะคะ มาวินนะคะ เว็บสีม่วง แล้วก็เจ็ดลอตโต้นะคะ เจ็ดลอตโต้เนาะ ห้องนี้เด้งๆเด้าๆนะคะ ห้องห้องเจ็ดนะคะ ฝากขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เจ็ดนะคะ ฝากขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ถอนหนึ่งร้อยบาทนะคะ รวย ฝากขั้นต่ำอยู่ที่ยี่สิบบาท ถอนหนึ่งร้อยบาทนะคะ ลอตโต้กะลอตโต้แดงนะคะกะฝากยี่สิบบาทนะคะ ถอนหนึ่งร้อยบาท ห้องฟ้าฝากหนึ่งร้อยบาท ถอนห้าร้อยบาทนะคะ ห้องมาวินฝากหนึ่งร้อยบาท ถอนห้าร้อยบาทนะคะ ผู้ใดสนใจห้องใดทักแอดมนตาได้เลยนะคะ หรือทักพี่นิก็ได้นะคะ แต่พี่นิบอกไว้เลยพี่นิตอบช้านะคะ <laughs> นะ ก็ขอโทษไว้ณโอกาสนี้ พี่นิจะสอนวันจันทร์พุธแล้วก็วันศุกร์นะคะสองทุ่มตรงนะคะ ถึงสี่ทุ่มนะคะ ถ้าติดลมก็จะประมาณสี่ห้าทุ่มนะคะ สนุกสนานเฮฮากันไปได้สูตรไปใส่ได้ถอนถอนรัวๆนะคะ มามาดูสูตรที่พี่นิจะให้วันนี้นะคะมื้อนี้พี่นิเอามาฝากมาต้อนทุกๆคนนะคะ ฝากขอบคุณสมาชิกทุกคนนะคะ ลูกศิษย์พี่นิทุกๆคนนะคะ ที่ได้ถอนนะคะ บอกว่าสูตรที่เอาไปเอาเรียนที่เรียนไปนะคะ สามารถใช้ได้กับฮานอย ลูกศิษย์พี่นีบอกนะคะฮานอย แล้วก็ยี่กี่ได้ทุกเว็บจริงๆว่าสันเพิ่นว่าอาจารย์ขอบคุณมากค่ะว่าสันเพิ่นว่าเรียนอยู่ไสบ่เคยได้ถอนเทื่อมาเรียนนะพี่นีได้ถอนทุกมือนะคะ ได้ค่ากับข้าวมือละสี่ร้อยห้าร้อยมือละพันนะคะ แล้วแต่ทุนนะคะ บางคนได้เป็นหมื่นนะคะ อันนี้การันตีสูตรนะคะวิชาที่พี่นีสอนไปนะคะ คือเลขล้วนๆนะคะ แยกล่างแปลงล่างนะคะอ้าวมาดูค่ะว่าพี่นี้จะอ่าให้ใส่ตัวใดนะคะ พี่นี้ใช้ สิบบนแล้วก็หน่วยบนนะคะรวมกันนะคะ มาคูณด้วยหกเก้านะคะ คูณด้วยหกเก้าเปอร์เซ็นต์นะคะ มาดูค่ะว่า มันจะเดินจากรอบนะคะ นี่นะคะ ใช้หลักนี้นะสองตัวนะคะรวมกันเด้อรวมกันนะคะ แล้วก็คูณด้วยหกสิบเก้ากดเปอร์เซ็นต์นะคะ ใช้ระหว่างจุดนะ ใส่ระหว่างจุดนะคะเออพี่นี่อยากจะบอกว่าถ้าสูตรมันหลุดนะคะถ้าสูตรมันหลุดปั๊บเราเปลี่ยนหลักนะ เปลี่ยนหลักทันทีเลยนะคะบ่ต้องบ่จำเป็นต้องใช้หลักเดียวนะ มันสามารถใช้ได้เหมือนนะคะเลขหาหลักเนี่ยมันใช้ได้หมดนะคะ เพียงแต่ว่าเขาสังเกตบอนะคะเขาเขาเขาสังเกตมันบอนะคะเอามาดูค่ะห้าสี่ค่ะ คูณด้วยหกเก้ากดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ได้ สามเจ็ดจุดสองหกนะคะทุกคนเบิ่งนะคะ สามเจ็ดจุดสองหกเห็นปะ เจ็ดสองระหว่างจุดหรือจะใช้หน้าจุดก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าทุกคนสังเกตเลขเข้ากับเบิ่งหน้าจุดหลังจุด หรือระหว่างจุดนะคะสามตัวแตกพร้อมนะคะ ทุกคนดูนะ เห็นปะคะ เห็นปะคะสามตัวแตกด้วยนะคะ สูตรนี้การันตีได้นะคะสามตัวเน้นๆนะคะ อย่าลืมนะ อย่าพลาดนะ พี่นี่จะถอนมือละหมื่นสองหมื่นก็คือสามตัวนะคะ ก็อยากให้ทุกคนสังเกตเลขนะคะอ้าวนะคะ เราพี่นี่จะให้ใส่ อ่าระหว่างจุดละกัน ใส่ระหว่างจุดนะคะว่าจะจะหลุดจากรอบเขาจากรอบเนาะมาดูกันเด้อมาดูกันนะคะ มาเบิ่งกันนะคะ ก็ เจ็ดสองนะคะ เจ็ดสองเป็นไงคะเห็นบ่ ได้สองเด้งเลยนะคะ ลากแตกด้วยนะ วิ่งบนนะคะอ้าวต่อไปค่ะ ใส่เจ็ดสองค่ะ เจ็ดสองคูณด้วยหกเก้าค่ะ คูณด้วยหกเก้าได้สี่เก้า จุดหกแปดเขาเอาเก้าหกมาค่ะ เขาสามารถเอาไปวิ่งบนรูดล่างก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้คือพี่นี้ให้วิ่งบนอย่างเดียวนะคะ มันจะเข่าจากรอบหลุดจากรอบเนาะอ้าวรอบนี้เป็นไงคะ รอบนี้หลุดนะ รอบนี้หลุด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 อ่าต่อไปค่ะ เมื่อมันเป็นเลขศูนย์ให้ขยับมาข้างหน้านะคะเขาเอาสองศูนย์นะคะ ใช้สองศูนย์ คูณด้วยหกสิบเก้ากดเปอร์เซ็นต์ เขาได้สามจุดแปดนะคะสามจุดแปดแล้วก็สามแปดมาลง ไปวิ่งบนนะคะ เห็นปะคะ ได้หนึ่งเด้งนะ นะคะ ต่อไปค่ะใช้ สามตัวเดียวนะคะสามตัวเดียวคูณด้วย หก หกเปอร์เซ็นต์นะคะหกเก้านะคะ อ่าหกเก้าไม่มันหกหกพี่นี่ก็บอกผิดนะคะอ่าสามคูณด้วยหกเก้าเปอร์เซ็นต์กดได้สองจุดศูนย์นะคะสองจุดศูนย์นะคะสองจุดศูนย์อ่ามาดูเห็นไหมคะที่พี่นี่บอกว่าไปวิ่งบนรูดล่างได้นะคะ เห็นว่าเด้งบนเด้งล่างได้ถ้าวิ่งนะคะเอ่อรูดพร้อมนะคะ แต่ตอนนี้เราวิ่งบนอย่างเดียวได้หนึ่งเด้งอ่ะต่อไปค่ะ ใส่หาหนึ่งนะคะห้าหนึ่งคูณด้วยหกเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ได้เท่าไหร่คะได้ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่งค่ะห้าจุดหนึ่ง เห็นไหมคะเขาก็เอาหาหนึ่งมาลงนะคะเขาก็ไปวิ่งบนนะคะ วิ่งบนอย่างเดียวเห็นไหมคะหนึ่งเข้านะอ้าวต่อไปค่ะ ใส่เก้าสองค่ะเก้าสองคูณด้วยหกเก้ากดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ได้สามจุดสี่นะคะสามจุดสี่ สามจุดสี่ค่ะ รอบนี้เป็นไงคะรอบนี้หลุดนะคะอ่ะหลุดหลุดแล้วนะหลุดแล้วนะ ถ้าหลุดแล้วทำไงคะทบค่ะทบอ่ะดูซิมันจะทบมันสิหลุดหรือมันจะเป็นจังใดหรือมันสิตายอีกนะคะหกเก้าคูณด้วย เอ่อ หนึ่งสองนะคะหนึ่งสองคูณด้วยหกเก้านะคะ อ่าได้แปดสองนะคะเอาหลุดทบนะคะ ทบตายตายตายนะคะ แปดจุดสองรอบนี้ตายนะคะอ่าหลุดอีกแล้วนะสองรอบแล้วนะ ถ้าเขาทบแล้วมันหลุด นะคะ หรือบางคนจะไม่ทบคือหลุดหยุดดู ให้มันเดินสองรอบถึงสามรอบแล้วเขาค่อยเล่นต่อนะคะ เพราะว่าวิ่งมันจะเสี่ยงนะคะ มันจะเสี่ยงนะ มันเพราะว่ามันแค่ข้างบนอย่างเดียวเนาะอ่ะต่อไปค่ะเราใช้ หนึ่งเก้าอ่าหนึ่งสี่นะเขาใส่ตัวนี้นะคะ หลักนี้นะหนึ่งสี่ค่ะหนึ่งสี่คูณด้วยหกเก้ากดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็ได้เก้าหกนะคะ เก้าจุดหกนะคะ มาดูกันค่ะวันมาบอเห็นปะคะเก้าหกเห็นป่ะที่พี่นี้บอกว่ารูดล่างก็ได้นะ แต่พี่นี้ตอนเนี้ยให้สังเกตนะคะ ตามตามที่เบิ้งนะสังเกตเอานะคะ ได้บนเห็นไหมคะหลุดพอมันหลุดเขาก็ทบนะคะ หรือเราอยากวิ่งบนรูดล่างกันแล้วแต่นะคะ เราต้อง test สูตรออกมาก่อนแล้วถึงจะเล่นนะคะบอแมนเฮ็ดปั๊บไปเล่นเลยตายนะคะอ่ะต่อไปค่ะหกเก้าหนึ่งเก้าคูณหกเก้านะคะ กดเปอร์เซ็นต์ได้สามหนึ่งนะคะอ่าพอเราหลุดเราทบแล้วมันก็เข้านะคะ อันนี้ก็ได้หนึ่งสามนะคะ อ่าสามหนึ่งนะสามหนึ่งสามจุดหนึ่งนะคะสามจุดหนึ่งเห็นปะคะเพราะมันทบเขาเขาทบปั๊บมันเข่านะคะ มันเข่าเขาก็ได้เขาก็ได้คืนทันนี้ได้สองเด้งด้วยนะเห็นปะคะทบทบเข่าตรงรอบเด้งพอดีนะคะ โอ้ยสบายนะคะ วิ่งนะอ่าต่อไปค่ะใช้หนึ่งสามค่ะหนึ่งสามคูณด้วยหกเก้าค่ะ คูณด้วยหกเก้าได้แปดเก้าค่ะแปดเก้าแปดเก้าแปดเก้าเห็นปะคะแปดเก้าเข้านะ เดี๋ยวน้องพี่นิขยับกล้องให้นะคะ อ่านะคะมาเบิ่งมันจะเข้าจากรอบนะคะ อ่านะคะ ค่ะกล้องพี่นิก็มีปัญหานิดนึงนะคะ อืมนะคะ อืมนะคะ ดูดูดูนะคะ ที่นี่เขาได้แปดเก้านะคะเขากลับมาเบิ่งว่ามันเข้าไหมเห็นปะคะ ได้บนนะคะ หนึ่งเด้งนะคะเด็ดหลักร้อยนะคะ ต่อไปเขาก็ใส่ สี่สองค่ะ สี่สองคูณด้วยหกเก้านะคะ กดเปอร์เซ็นต์ได้แปดเก้าเหมือนเดิมนะคะแปดเก้านะคะ เห็นไหมคะเก้ามานะคะได้อีกหนึ่งเด้งเห็นปะมันลงล่างพร้อมนะคะนะถ้าสูตรนี้ถ้าใครจะวิ่งบนรุ่นล่างได้นะคะเห็นปะคะนะอ่ะต่อไปค่ะ ใช้เก้าห้าค่ะจะรุดจากรอบนะคะเก้าห้าคูณด้วยหกเก้ากดเปอร์เซ็นต์ค่ะได้ห้า ห้าจุดห้านะคะได้ ห้าจุดห้า นะคะ ห้าจุดห้า ทำยังไงคะถ้าได้เลขแบบนี้นะคะหลังจุดทศนิยมเห็นปะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะให้เพิ่มแต้มนะแต่ถ้ามันอยู่ข้างหน้าเป็นห้าห้าเหมือนกันก็คือลดแต้มนะคะเอามาดูค่ะ ตรงนี้ได้เป็น ห้าหกค่ะ ห้าหกหลุดนะคะอ่ะหลุดหลุดแล้วเห็นไหมจากรอบคะหนึ่งสองสามสี่สี่รอบเดินนะคะสี่รอบหลุดนะคะเราต้องสังเกตเลขนะเราต้องสังเกตเลขนะคะ อ่ะต่อไปค่ะใส่ เห็นปะคะมันเป็นแบบนี้นะใช้สามศูนย์นะคะใส่สามศูนย์คูณด้วย หกเก้าเปอร์เซ็นต์มาลุ้นกันค่ะรอบนี้เข้าไหม สองศูนย์นะคะ รอบนี้ เข่าบ่เดี๋ยวพี่นี่ ขยับกล้องนิดนึงนะคะ จับเอาก็ได้ค่ะเพราะว่าขากล้องพี่นี่มีปัญหานะคะเดี๋ยวพี่นี่จะจัดการมันใหม่อยู่เด้อ นะคะทุกคนดูนะ เห็นปะคะ รอบนี้ไม่แน่ใจว่าเข่าบ่เข่าเนาะมาดู รอบที่สี่สิบเอ็ดเนาะ รอบที่สี่สิบเอ็ดเข่าตัวใดเนาะเดี๋ยวเบิ่งนะคะ รอบที่สี่สิบเอ็ดเข้าไหม รอบที่สี่สิบเอ็ดหลุดแล้วนะคะ รอบที่สี่สิบเอ็ดหลุดแล้วนะทุกคนหลุดแล้วนะคะ หกแปดห้านะคะ เจ็ดหก อ้าวเมื่อมันหลุดแล้วนะคะ ถ้ามันหลุดแล้วแบบนี้นะคะให้หยุดเบิงก่อนนะคะถ้ามันหลุดแล้วให้หยุดเบิงก่อนนะคะแล้วเราก็หาใหม่ถ้าตัวนี้นะคะมันไม่ได้ ถ้าใช้เขาเอิ้นอย่างนะถ้าเอิ้นเขาใส่สิบสิบบนกับหน่วยบนรวมกันแล้วคูณมันบ่ได้เขาก็ลองเลื่อนขยับมาฟังนี่นะคะเพราะเขาจะเอาสูตรเอาสูตรไปเรียนต่อนะคะเอาลองดูนะเขาลองเบิ่งนะคะจากรอบนี้นะที่มันหลุดนะคะเมื่อกี้เขาใส่เก้าหารบ่แล้วทีนี้เขามาใส่แปดแปดสี่เบิ่งนะคะมันเข่าบ่แปดสี่คูณด้วยหกเก้ากดเปอร์เซ็นต์ค่ะได้เจ็ด ได้เจ็ดจุดเก้าเอาบ่เข่านะคะทำมันว่าเข่าเห็นไงคะลองดูรอบต่อไปค่ะหนึ่งศูนย์ นะคะคูณด้วยหกเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะก็ได้จุดเก้านะคะทำมันว่าเข่าแบบนี้นะคะให้หยุดดูก่อนจนกว่าเลขจะเดินถ้าเลขมันหลุดปั๊บให้หาสูตรใหม่นะคะให้หาสูตรใหม่เนาะเอาพี่นี้จะลองทำไว้ให้นะคะว่าแปดห้ามันจะเข้าไหมเพราะมันหลุดสองรอบแล้วแปดห้าคูณด้วยหกเก้านะคะกดเปอร์เซ็นต์มันก็ได้แปดหกนะคะเอาแปดหกนะคะแปดหกบนนะเข้ามาลุ้นกันนะคะอันนี้รอนะคะรอลุ้นกันนะคะเนาะก็ง่ายๆนะคะมันถามมันว่ามันบ่เข่านะคะเราก็หาหลักใหม่ เราหาหลักใหม่นะคะ หาหลักใหม่ดูนะคะหรือเราจะรวมกันก็ได้นะคะหรือเขาจะเอารวมกันก็ได้นะคะเอามา เอ่อเกินอย่างล่ะ เอามาคูณ เอามาหานะคะ ถ้าผู้ใดอยากรู้สูตรวิธีการเฮ็ดนะคะ ก็ทักพี่นี้ได้นะคะ ทักพี่นี้ได้เลยนะคะ ทักพี่นี้ได้เลย ทักแอดมนตานะคะเอามาก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe พี่นี้ในเด้อ ฝากช่องนาคาพารวยสูตรหวยฟรีนะคะ แบ่งปันฟรีนะคะ เดี๋ยวพี่นี้จะทำคลิปห้องรวยต่อนะคะ ผู้ใดอยากผู้ใดที่เล่นห้องรวยนะ รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า